เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาตรงข้ามกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนำเครื่องจักรเข้าทำการทำแนวริมฝั่งแม่น้ำสายชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดท่าขี้เหล็กซึ่งติดอยู่กับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นไปตามข้อตกลงไทยเมียนมาในการทำพนังกั้นและก็ขุดลอกหลังจากเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปลายปี 2567 นายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยบอกว่าทางการเมียนมาเริ่มการขุดลอกและทำลายสิ่งกีดขวางคืนพื้นที่ให้กับแม่น้ำสายซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดท่าขี้เหล็กติดกับสะพานแห่งที่ 1ซึ่งทางการเมียนมาจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบการขุดลอกแม่น้ำสายตั้งแต่ต้นแม่น้ำไปจนถึงจุดเชื่อมของแม่น้ำสายกับแม่น้ำรวกบริเวณบ้านป่าแดงตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจำนวน 3 จุดด้วยกัน มีรายงานข่าวแจ้งว่าทางการเมียนมามีการแบ่งการขุดลอกเป็นโซนๆประกอบไปด้วยโซนที่ 1 ระยะทาง 12 กิโลเมตรและโซนที่ 2 ระยะทาง 2 กิโลเมตรส่วนแนวการสร้างพนังมีทั้งหมด 3 ระยะ 1 ระยะก็คือ 3 กิโลเมตรด้วยกัน นอกจากนี้จะมีการขุดลอกแม่น้ำรวกระยะทาง 30 กิโลเมตรซึ่งก็เป็นไปตามข้อตกลงว่าจะมีการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม